จันเงินนี่ค่ะแม่พันธุ์
โอ้โห ทำไมเลี้ยงได้สวยขนาดนี้คะ
สวยๆไปหมดแล้ว <laughs> ค่ะ
สวยจริงนะคะเนี่ย อันนี้คือต้นแม่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ไว้ทำแม่หมดเลยค่ะ
จันเงินนะคะ
ใช่ค่ะ
จันแดง
จันแดงจันแดงโบราณอะ
จันแดงโบราณ
ใช่แต่มันไม่ค่อยสวยแล้วล่ะเพราะว่า <laughs> เราไม่ค่อยได้สนใจ นี่จันเงินก็สวยมากตัวนี้ก็สวย
โอ้โห จันเงินนะคะ
จันเงิน
อันนี้จันโกเมนเหรอคะแม่
โกเมนค่ะอันนี้โกเมน
โกเมนก็สวยมากเลยนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์ขาวกลายนะคะ โอ้โห คือสวยจริง
เนี่ยกายดูลายเขาถ้ากายอะค่ะลายเขาจะชัดมาก
สวยจริงค่ะ
อันนี้จะไว้ทำไซส์แม่มันนะคะ ไว้ต้นแม่
แม่หนึ่งสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาชมเสน่ห์จันทร์ของแม่หนึ่งหน่อยนะคะ
ค่ะ
แม่หนึ่งมีพันธุ์อะไรบ้าง
มีจันนาค
ค่ะ
จันขาว แล้วก็จันเงินแล้วก็จันแดงจันโกเมน
ค่ะ อย่างต้น
ต้นนี้คือ
แม่พันธุ์
จันเงินนี่ค่ะแม่พันธุ์
โอ้โห ทำไมเลี้ยงได้สวยขนาดนี้คะ
สวยๆไปหมดแล้ว
สวยจริงนะคะเนี่ย
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือต้นแม่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ไว้ทำแม่หมดเลยค่ะ
จันเงินนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแม่มีแบ่งขายไหมคะตอนนี้หรือยังไม่มี
อ๋อมีค่ะมีแต่ไซส์4-5 พัน
ค่ะ
แล้วก็2,000กว่า 3,000แล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นอยู่กับฟอร์มเนาะ
ค่ะ
จันเงินนะคะ
จันเงินแถวนี้จันเงิน
แม่มีเคล็ดลับยังไงคะถึงได้แบบเลี้ยงได้สวยขนาดนี้
ก็ ใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยคือใส่เราไม่ได้ไม่เฉพาะจะต้องเป็นปุ๋ยดีๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นขี้งัวก็ได้
ค่ะ
เป็น ใส่ออนมอสโคสนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปลูกด้วยใบก้ามปูบ้างขุยมะพร้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
คือเราไม่ได้เน้น
ค่ะ <laughs>
ไม่เน้นว่าจะต้องปลูกกับดินอะไรยังไงอย่างเงี้ย เขางามเอง
เขางามของเขาเอง
ใช่มันอยู่ที่ธรรมชาติด้วยมันอยู่ที่ความร่มรื่นเนี่ยแต่จันเงินเขาชอบไอ้นี่นะคะเขาชอบความชื้น
ความชื้นใช่ไหมคะ
ความชื้นใช่ใช่ค่ะ
แดดของแม่ก็เป็นแดดแบบลำไรเนาะ
ใช่ต้องแดดลำไรค่ะแล้วเขาอยู่กับความชื้นแล้วจะงามเหมือนจันโกเมนเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยค่ะเห็นไหมต้นใหญ่มาก
คือสวยจริงๆ <laughs> คือสวยมากนะคะแบบ
ตอนนี้ไม่ค่อยสวยแล้วมันเป็น
ไม่ค่อยสวยแล้วเหรอคะแม่
ใช่ค่ะ ตอนช่วงต้องช่วงแบบว่าหน้าฝนใหม่ๆเนี่ยจะสวยมาก
หน้าฝนจะสวยกว่านี้อีกนะคะแต่นี่ก็ถือว่ายังสวยสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้า
บริเวณนี้คือเป็นต้นแม่หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะต้นแม่
สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้จันอะไรคะแม่
อันนี้จันนาคอันนี้จันเงินหมดเลยค่ะเนี่ยจันเงินหมดเลย
จันเงินหมดเลยนะคะ
จันเงินแถบนี้จันเงินหมดเลยค่ะ
สวยเหลือเกินจันนาคนะคะ
ค่ะ
มีลูกนะคะแต่ยังไม่พร้อมขาย
ใช่ค่ะ
เล็กอยู่นะคะ
อันนี้จันแดงค่ะ
จันแดง
จันแดงจันแดงโบราณอ่ะ
จันแดงโบราณ
ใช่แต่มันไม่ค่อยสวยแล้วล่ะเพราะว่า <laughs> เราไม่ค่อยได้สนใจ นี่จันเงินก็สวยมากตัวนี้ก็สวย
โอ้โห จันเงินนะคะ
จันเงิน
อันนี้จันโกเมนเหรอคะแม่
โกเมนค่ะอันนี้โกเมน
โกเมนก็สวยมากเลยนะคะฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ
สวยๆไปหมดแล้ว
แม่บอกว่าอันนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ
<laughs> สวยๆไม่มีแล้วค่ะขายไปหมดแล้ว
สวยกว่านี้ก็ยังมีอีกใช่ไหมแม่ อ๋อที่สวยๆกว่านี้ก็ขายไปหมดแล้วนะคะ
โอ้ ใช่ค่ะ
แม่เลี้ยงกี่ปีคะเนี่ยถึงได้ฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวย
จันโกเมนเหรอคะ
ใช่
ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ
โอ้โหปีหนึ่งนะคะ
ใช่
เลี้ยงได้สวยมากเลย
แต่ขายดีที่สุดคือจันเงิน
จันเงินขายดีที่สุดเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามันหายาก
หายากนะคะ
ที่นี่อาจจะเมื่อก่อนนี้จะเป็นแหล่งที่มีเยอะมากเป็นร้อยต้น
ค่ะ
แต่ลูกค้าซื้อไปหมดแบบซื้อไซส์ไปตั้งแม่ไซส์ตั้งแม่ก็ต้นประมาณ10,000 7-8,000แล้วแต่ค่ะตามไซส์
ค่ะ
ลูกๆเขาก็ประมาณ ประมาณ900 1,000 1,000 2,000กว่า
ตามฟอร์มนะคะราคานะคะ
ใช่ค่ะ มันมีสองแบบนะ คือแบบแงะหน่อแบบแงะหน่อกับแบบผ่าชิ้น
ค่ะ
ถ้าแบบแงะหน่อเขาจะแข็งแรงต้นจะแข็งแรงค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าสมมุติแบบผ่าชิ้นก็ ฟอร์มสวย
ค่ะ
ใช่ จะนักตัวนี้ก็สวย
อันนี้แม่ขายไหมเอ่ย
อ๋ออันนี้ไม่ได้ขายค่ะเอาไว้ทำแม่พันธุ์
ค่ะแม่เหมือนกันนะคะ
แต่พวกนี้ขายพวกนี้ขายหมดเลยค่ะ
มีอันไหนที่ขายบ้างกระถางไหนที่ขายบ้าง
เนี่ย อันนี้ต้นนี้ก็ประมาณ7,000ค่ะ7,000
จันเงิน
จันเงินใช่ต้นนี้ก็4,000
ถัดมาก็4,000นะคะ
ค่ะ 5,500
ด้านนี้5,500นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็4,500
4,500นะคะ
ก็ต่อรองได้แล้วต้นนู้นก็6,000ต้นนี้ต้นที่4,000ไซส์นี้ก็ประมาณ6,000
โอ้สวยมาก
ใบเยอะหน่อยฟอร์มจะใหญ่หน่อย
ด้านนี้ล่ะคะแม่
อันนี้ก็ประมาณ5,000 4,500 5,000
4,500 ถึง 5,000 นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้3,000อันนี้2,500
3,000 คือกระถางนี้แล้วก็ถัดมา
ใช่ค่ะ 2,500
2,500 นะคะกระถางนี้นะคะ
ก็มีต่อรองได้
ต่อรองราคาได้นะคะ
ค่ะ เสน่ห์จันเงิน
จันเสน่ห์จันเงินนะคะ
ใช่
ด้านนี้ก็เป็นเสน่ห์จันขาวนะคะต้นแม่พันธุ์ นะคะสวยมาก เสน่ห์จันทร์นะคะสวยสวยทั้งนั้นเลย เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะต้นแม่
นี่มีจันกายเหลืออยู่ต้นนึง ที่แม่ขายดีต้นนี้แหละแต่ว่า
เสน่ห์จันทร์ขาวกลายนะคะ โอ้โหคือสวยจริง
เนี่ยกายดูลายเขาถ้ากายอะค่ะลายเขา จะชัดมาก
สวยจริงค่ะ อันนี้แม่เก็บนะคะไม่ได้ขาย
เดี๋ยวขยายก่อน
ค่ะใครอยากได้ต้องติดตามแม่หนึ่งไว้นะ สวยมากจริงๆเสน่ห์จันทร์ขาวกลาย จันเงิน บริเวณนี้ก็มีแบ่งขายนะคะ กระถางนี้นะคะก็คือเสน่ห์จันทร์ บุษราคำนะคะ ราคาก็แสนกว่าบาทนะคะ ใครสนใจนะคะ เผื่อมีคนตามหานะคะเสน่ห์จันทร์บุษราคำนะคะสวย สวยมากนะคะเสน่ห์จันทร์บุษราคำ
ในนี้ก็จะเป็นพวกจันโกเมน เล็กๆไซส์เล็กๆก็ขาย150
ค่ะ
อันนี้เสน่ห์จันเงิน ต้นนี้ก็ประมาณ1,500
เสน่ห์จันเงิน 1,500 ค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นฟอร์มที่เราผ่าชิ้น
ตัวนี้คือผ่าชิ้นนะคะ
ใช่ค่ะต้นนี้ก็ประมาณ1,200หรือ1,000 บาทแล้วแต่ต่อรอง
1,000 1,200 ค่ะต่อรองได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือจันโกเมนนะคะ อยู่ที่ราคา150นะคะ
ใช่ค่ะ
ราคาจับต้องได้เลยนะคะจันโกเมนนะคะ จันโกเมนนะคะฟอร์มนี้อยู่ที่150นะคะ แล้วก็ถัดมาด้านนี้นะคะ200นะคะ ใครตามหา
กำลังขยายบีโกเนียบีโกเนียอันนี้พันธุ์ใหญ่ดอกจะใหญ่มากแบบเขาเป็นพุ่มอะค่ะสีโอรสอันเนี้ยนู่น
อ๋อบิโกเนีย อันนี้ต้นแม่เหรอคะแม่
ต้นแม่อยู่ตรงนู้นค่ะบีโกเนีย
อ๋อ
แต่เรามีไม่ยังไม่ได้ขยายเยอะเพราะว่าเพิ่งได้มาไม่นาน นู่นต้นนู้นจะ อันนั้นขายได้แล้ว ประมาณ2-3 พัน
โอ้เขาจะมีดอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดอกสีโอรสเขาโชว์ใบอยู่แล้วแต่ว่าเวลาออกดอกมาจะเป็นพุ่มสวยมากดอกสีชมพูโอรสอ่ะ
ค่ะ อันนี้แม่พร้อมขาย
ค่ะ ต้นนี้ก็ขายประมาณ3,000
3,000นะคะดอกสีอะไรคะแม่
ดอกสีโอรสค่ะ
ดอกสีโอรส
มีสีเดียว
นะคะ 3,000 บาทนะคะบีโกเนียนะคะ
ยังไม่ได้แงะหน่อเลยหน่อออกเต็มเลย
จันแดงโบราณนะคะ อันนี้ก็คือต้นแม่เหมือนกันเหรอคะแม่
ใช่ค่ะต้นแม่เอาไว้ทำแม่
ค่ะ
ไว้ผ่าชิ้นเขาแต่ยังไม่ได้ทำเลย เพราะว่ามันยุ่งเรื่องบอนเรื่องอะไร และอันนี้คือวินสันด่าง
บินสันด่างนะคะ
ใช่ วินสันด่างก็ขาย
เท่าไหร่คะแม่
ต้นนี้ก็ประมาณ 6,000
6,000นะคะ
ค่ะ
เศรษฐีวินสันด่างนะคะ 6,000 มีอโลคาเซียด้วยนะคะอันนี้แม่ขายกระถางเท่าไหร่คะ
ก็700 500
ราคาตามฟอร์มนะคะ
ใช่ค่ะตามฟอร์ม
ค่ะ
600 500อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ต้นลูกก็อยู่ประมาณที่ อย่างเงี้ย 500
ทีคิง แบบนี้500นะคะต้นลูกทีคิงนะคะ
ค่ะ
ใครตามหาค่ะ
ลูกทีคิง อันนั้นแม่เขา
แหล่งผลิตต้นไม้เลยเหรอเนี่ย
แล้วก็ไอ้นี่อะไรนะเดี๋ยวก่อน อะไรแดงออมนาคแดง
ออมนาคแดง ตัวนี้เท่าไหร่คะแม่
ตัวนี้ก็100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
แต่สวยดีอ่ะ
เนี่ย100 กว่าบาท
ออมนาคแดงนะคะ โอ้สวยสวยจัง
150
สายสะสม ออมนะคะต้องมีติดบ้านไว้นะคะคือสวยเลย
มิว
ตัวนี้มิ้ว
ต้นนี้มิวค่ะอยู่ประมาณที่700
700นะคะมิ้ว สวยมากค่ะ
อันนี้อะไรนะ อันนี้1,000ค่ะไออะไรนะพิง
ไม่ใช่สปอร์ต
สปอร์ตแล้วก็ Pink Spot Marble มั้งน่าจะใช่
ตัวนี้เท่าไหร่นะคะแม่
ประมาณ1,000ค่ะ
1,000นะคะ สวยมาก
อันนี้ Pink Spot
ตัวนี้พิงค์สปอร์ตเท่าไหร่คะแม่
ตอนนี้ก็500
500 บาทนะคะพิงค์สปอร์ต
ออมชมพูถูกค่ะไม่แพง
ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ออมชมพูอยู่ที่ราคา
200 บาท
200 บาทนะคะ ฟอร์มสวยๆเลย200 บาทนะคะ ค่ะ เงินไหล
ค่ะ
เงินไหลเท่าไหร่แม่
เงินไหลต้นนี้น่าจะประมาณ1,000อะค่ะ
1,000 นะคะ
แต่ต่อรองได้
ต่อรองราคาได้นะคะ ที่นี่ต่อรองราคาได้นะคะ
ต่อได้ค่ะ ต่อรองได้
ค่ะ ไม้ของแม่คือเยอะมากเลย
เยอะเดี๋ยวสวนนู้นก็เยอะค่ะ
ค่ะ
เนี่ยขยายไว้ขายทั้งนั้นแหละ
กระดาษด่าง
เสน่ห์จันเงินตอนนี้กำลังเริ่มขึ้น
เสน่ห์จันเงินใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ ถ้าสนใจก็ไอ้นี่เรามีขายอยู่
ใครสนใจต้องรีบทักนะคะราคาอาจจะแรงกว่านี้นะคะ
<laughs> เนี่ยพวกลูกๆกระดาษด่างก็มีเยอะค่ะก็ไซส์เล็กๆก็1,000
ค่ะ
700-800ก็มี
ค่ะ กระดาษด่างก็มีนะคะต้นแม่
นี่แม่เขา เนี่ยมาแอบ เพราะว่าเอาไว้ทำพันธุ์
ตอนนี้เสน่ห์จันเงินนะคะ
เอาไว้ทำแม่พันธุ์
ไว้ทำแม่พันธุ์นะคะโอ้โห ฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ
คือเราจะอันนี้ไว้ทำแม่พันธุ์ เงินไหลมาด่างขาว
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพวกเนี้ยค่ะ
บอนสี
กวัก
กวัก อะไรนะโพเงินโพทองเหรอแม่
อันนี้มันโพเงินมั้ง ไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้
มีกวัก
เนี่ยจันเงิน ลูกจันเงินค่ะ
อ๋อ กระถางนี้คือลูกจันเงิน
ใช่ค่ะ เนี่ยใช่หมดเลย
เท่าไหร่คะแม่ตัวนี้
อ๋อกระถางนี้น่าจะประมาณ 1,000 นะคะ
1,000นะคะ
เนี่ยค่ะ อันนี้มีสองต้น อันนี้มีสองต้น แต่ยังมันไซส์นี้เรายังไม่อยากขายไง
ค่ะ
มันยังไม่สวย อันนี้แบ็กเมจิกพวกนี้ค่ะแบ็กเมจิก
แบ็กเมจิกนะคะ
แล้วก็พวกกระดาษด่าง แล้วก็กระดาษเขียว
ค่ะ
เลยแล้วก็แนนซี่
แนนซี่
เนี่ยอันนี้แนนซี่แต่เขายังไม่นี่ค่ะ เขายังไม่ออกสี
ค่ะ
อันนั้นแบ็กเมจิกกายสวยมาก ต้นใหญ่
แบ็กเมจิกกรายนะคะ
ลูกค้าให้ไปหมดแล้ว อันนี้
หน้ากากฟาโล
ต้นเท่าไหร่
ก็ประมาณ7-8 พัน ต้นละหมื่นแล้วแต่ไซส์
แล้วแต่ฟอร์ม 7-8 พันนะคะ
ค่ะ
ฟาโลนะคะ
ที่เลมอน นุ่นฟาโล
ฟาโลนะคะด้านในตรงนั้นอันนี้เลมอนนะคะ อันนี้ต้นแม่หรือว่าแม่แบ่งขายคะ
ต้นแม่ค่ะ
ต้นแม่
ต้นแบ่งขายเรายังไม่มีไหมเลมอน ยังค่ะ แต่ฟาโลมีเยอะ
ค่ะ
ไว้ละวามีไหม
แล้วระวามี
ไว้ละวามีนู่นนู่นต้นใหญ่นู่นสวยมาก
ต้นใหญ่ใช่ไหมคะเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆไว้ลาวา
ใช่ไว้ละวามีลูกขายยังไม่ใช่เหรอนัดเนี่ย
ใช่นั่นน่ะขาย
ขายต้นเท่าไหร่ลูกมันน่ะ
ต้นละ2,800 3,000
นี่ค่ะนี่เนี่ยลายเขาจะสวยนี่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 ออกมาใหม่ยิ่งสวย
แบ่งลูกนะคะ สวยมากเลยนะคะ
เดินเข้ามาเลยค่ะ เดินได้
โอ้โหดูสิ
สวยมาก
สวยจริงๆ
เนี่ยไม่มีลูกแบ่งขาย
ค่ะ
นั่นก็สวย
โมจิโต้ก็มีนะคะ โอ้โหมาเยอะมากเลย
กระดาษด่างมีลูกแบ่งขายค่ะมีนั่นแหละที่บอกอะค่ะราคาหลักร้อยก็มี
กระดาษด่าง ค่ะ
อันนี้ออดิบด่าง
ออดิบด่างนะคะ
ออดิบด่างก็มีลูกๆนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะแม่ออดิบ
ลูกมันราคาเท่าไหร่นัด
2,500
2,500
2,500
ขายราคาหลักพันต้นก็มีแล้วแต่ขนาด
ไม่ได้ตัดอันนี้เพชรเจ็ดสีสวยมากเพชรเจ็ดสียังไม่มีแบ่งเพชรเจ็ดสีขยายยากมาก
โอ้โหดูสิ สวยมาก
ไม่ได้รื้อไข่
ต้องรื้อไข่
โอกินาว่านะคะ กระถางนี้เท่าไหร่คะ
น่าจะอยู่ที่ประมาณ4-5 หมื่นค่ะ
4-5 หมื่นบาทนะคะโอกินะคะ
ค่ะมีลูกติด
มีลูกด้วยนะคะ สวยๆเลยโอกินาว่านะคะ ด้านนี้หูช้างด่างเหลืองนะคะ เป็นต้นแม่ได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นต้นแม่เลยค่ะ แล้วก็นี่ลูกๆลูก
ค่ะ อย่างแม่นี่ขายไหมคะเท่าไหร่เอ่ย
อย่างแม่ไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อขายต้นลูกนะคะ
ใช่
เดี๋ยวพาไปชมต้นลูกนะคะ ต้นลูกที่เท่าไหร่คะราคา
ต้นลูกนี้อยู่ประมาณ8-9 หมื่นค่ะ
8-9 หมื่นนะคะ
เป็นตั้งแม่ได้แล้ว
ค่ะ ฟอร์มนี้ล่ะคะเท่ากัน
ฟอร์มนี้อยู่ที่ประมาณ หมื่นกว่าบาท20,000
ฟอร์มนี้ 10,000 ถึง 20,000 นะคะ อ๋อมีหลายไซส์เลยเนาะ
ใช่ตรงนี้ก็มี
ด้านนี้ก็เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนั้นก็ประมาณ30,000ค่ะ
30,000นะคะไซส์นี้นะคะ
แต่ตอนนี้ยกง่ายใส่ตะกร้าไว้
<laughs> ด้านนี้ก็ ราคาอยู่ที่30,000นะคะราคาเริ่มต้น 30,000 บาทนะคะหูช้าง ด่างเหลืองนะคะสวยๆเลย แม่หนึ่งคะมีบริการส่งออนไลน์ด้วยไหม
มีค่ะ
มีส่งออนไลน์นะคะช่องทางการติดต่อนะคะเดี๋ยวให้แม่หนึ่งฝากไว้หน่อยนะคะ
ค่ะ 0826297840
ค่ะใครอยากได้เสน่ห์จันทร์นะคะโทรหาแม่หนึ่งได้เลยแล้วก็มีบริการส่งออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่หนึ่งมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ